สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมตอนนี้แจกทุนการศึกษาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังคำสัมภาษณ์กัน
ขอขอบคุณนะครับ ทีมงาน YouTube แล้วก็
เจ้าปู่
เจ้าปู่นะครับที่
ป้าต้อย
ได้นำสิ่งดีๆนะครับ มามอบให้นักเรียนนะครับ ซึ่ง น้องๆทุกคนก็น่าจะดีใจแล้วดูจากสีหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็ขอ ขอบคุณทีมยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
ที่มอบความสุขแล้วก็ ให้กับนักเรียนนะครับ ให้น้องๆได้อิ่มท้องกันนะครับ ก็ ในนามของผม ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ แล้วก็ทาง ทีมงานลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ ถ้าไม่มีลุงพลป้าแตนสิ่งวันนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นนะครับ กับโรงเรียนเรานะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
ครับเจ้าปู่ครับ
ครับ ก็อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวเลยนะครับ ที่เลือกพื้นที่นี้ก็คือมันมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนี่แหละ ก็เลยต้องเลือกพื้นที่นี้นะครับ ก็เหมือนกับ ในเมื่อที่ตรงนี้เริ่มมีการ พัฒนาบุกเบิก เราก็อยากจะสนับสนุน พัฒนาต่อนะครับ โดยเฉพาะ นักเรียนแล้วก็ ที่ขาดทุน อุปกรณ์การเรียน อันนี้คือจุดเริ่มต้นเฉยๆนะครับ ต่อไปเนี่ยถ้ามีอะไรที่เราพอจะ ช่วยเหลือพัฒนาได้เราก็ยินดีนะครับ ยินดีติดตามแล้วก็ยินดีพัฒนาต่อนะครับ จะช่วย
เดี๋ยวนี้คุยตามขึ้น
ร่วมไม้ร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านนะครับถ้าขาดเหลืออะไรคือบอกกล่าวกันได้ถ้าเราทำได้เรายินดีเต็มที่และสนับสนุนเต็มที่นะครับ
ครับ
ในส่วนที่ขาดเหลือของชุมชนนี้นะครับ
ครับครับผอครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกท่านที่ สนับสนุนเด็กๆของเรา ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณแทนเด็กๆนะคะ ที่ได้ให้โอกาส ซึ่งเด็กของเรานี้ก็ถือว่ายังขาดในหลาย ๆ เรื่อง แต่ ผู้ใหญ่ใจดีก็มอบสิ่งดีๆให้เรา ซึ่งถ้าที่เห็นก็คือเด็กๆเหมือนอย่างที่เราทำเองอย่างนี้ก็คือเป็นงบของหมู่บ้าน
ครับ
ถนนเส้นนี้ก็เป็นผ้าป่าหมู่บ้าน สนามฟุตบอลนี้ก็เป็นของหมู่บ้าน ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยถือว่าบิดจะโดนยุบอยู่แล้วนะคะเรามาล่อคือถ้าเด็กไม่ถึง 45 โรงเรียนเราจะ เด็กไม่ถึง 40 โรงเรียนเราจะโดนยุบโดยปริยายใน 3 ปีที่แล้ว
เราไปได้มายังไงจนถึง40ครับ
ก็พอก็เข้ามาพร้อมกับทีมงานของคุณครู เราก็ฟื้น โดยสร้างศรัทธาให้ชุมชน ก็คล้ายๆกับว่าเราขึ้นทุกบ้านทุกหลังที่มีเด็ก แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทีมงานทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งอบตทั้งสททั้งทุกอย่างที่เป็นผู้นำชุมชน ก็จะเข้าไปพูดคุยบอกว่าเรา มาสร้างโรงเรียนเราใหม่ เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ก็ได้ก็ให้ไว้ใจ แต่อย่าเพิ่งประเมินเราว่าวันสองวันเราจะสำเร็จ ขอให้สิ้นปีการศึกษา ถ้าสมมติว่าสิ้นปีการศึกษาเรามีการพัฒนา ก็ขอให้ไว้ใจเราต่อไป พอปีหนึ่งผ่านไปเด็กก็มีคุณภาพก็มีมาเรื่อยๆ
อันนี้ต้องชื่นชมผอ.แล้วก็บรรดาครูนะครับ ซึ่งตอนแรกเท่าที่ฟังเข้ามาเนี่ยนักเรียนมีแค่
45
45 คน ซึ่งใกล้จะโดนยุบแต่ด้วยการ ไม่ย่อท้อของทีมครูแล้วก็ผอ.
ถือว่าชุมชนเข้ม
ตอนนี้นักเรียนมีทั้งหมด 149 คนแล้วนะครับสามารถ แล้วทีนี้เราก็ได้เห็นเล็งเห็นแล้วว่ายังขาดเหลืออะไรบ้างซึ่งเราจะดูว่าเราพอจะช่วยส่วนไหนได้บ้าง เราจะกลับไปปรึกษากันอีกทีนึงว่าครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะมีการ ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อพัฒนา จุดที่เราพอจะทำได้นะครับ
ก็อย่างเช่นสนามเด็กเล่นนะคะ
ใช่ครับเห็น
เรายังไม่มีก็มีบ้างนิดหน่อยมันก็ไม่พอเด็กนะคะ คือเด็กเราเยอะขึ้น
มีครูกี่คนครับ
ครูนะตอนนี้ 14 คนค่ะ
4 คน
พอกับเด็กไหมคะ
พอค่ะพอแต่ว่ามันอัตรามันยังเขาเรียกอะไร ตำแหน่งอย่างเช่น เราต้องการอนุบาลก็มีครูอนุบาลคนเดียว เราก็ต้องจัดสรรครูเอกอื่นลงมาช่วย ถือว่ายังไม่ตรงเอก
แล้วผู้ใหญ่บ้านล่ะคะ มีความ ขอสอบถามผู้ใหญ่บ้านว่าจุดนี้ที่เกิดขึ้น นะคะดีใจไหมคะที่ว่ามี YouTube แล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามา
ก็ดีใจนะครับดีใจ ทีมงาน YouTube เรา ก็ นำเสนอข่าวให้คนทั่วโลกได้รู้จักบ้านจำปาดงด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีแต่ก่อนไม่มีคนรู้จักนะครับพอ ทีม YouTube ทีมลุงพลเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเราก็มีคนรู้จักบ้านจำปาเยอะขึ้นก็ดีใจครับ
ก็จะได้ร่วมพัฒนาด้วยกันค่ะอย่างน้อยก็อาจจะมี
ก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่หมู่ 6แล้วผมก็ออกบ้านเลขที่ให้เรียบร้อย งวดที่แล้วพลาด
พลาดนะ พลาดนะ
รอลุ้นอยู่ตั้งนานแล้วครับว่า พูดอะไรนะ
ไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านจะพูดอะไร
ปล่อยมุกอีก
267
2 7 2 7 2 7 2 7
267คราวนี้มันออก16เนาะ
267หมู่6ใช่ไหมครับ
1เป็น2แล้วบันเทิง ถ้าผอ.มีอะไรฝากถึงลุงพลป้าแตนนิดไหมครับ
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ ทั้งสองท่านนะคะที่ ถือว่า ช่วยในสิ่งดีๆคือมอบให้กับเด็ก พวกเราก็ต้องขอบคุณคณะครูแล้วก็ทีมงานทุกท่านก็ขอขอบคุณที่ช่วยพัฒนาณตรงนี้ก็ถือว่าเรามาช่วยกัน ซึ่งผอ.ก็ไม่ใช่คนที่นี่ แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่นี่ <laughs> ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ คุณภาพเด็ก ให้ได้มาตรฐานให้ได้เป็นเด็กดีมีคุณภาพต่อไปอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของพวกเรา
ขอบคุณมากครับขอบคุณเจ้าหมูมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับผม
ผอ.สวยๆใจดีอย่างนี้นักเรียนจะกลัวไหม
เอ๊ เจ้าปู่มีทิ้งมุกสุดท้ายนะฮะ
เจ้าปู่ก็อยากมาเป็นนักเรียนแถวนี้นะ
ฮะนักเรียนเหรอครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่วันนี้ นะครับได้เกิดขึ้นนะครับผม
ไม่แน่พออาจจะอยู่ถึงเกษียณก็ได้ค่ะ
ผอบอกว่าเจ้าหน้าที่จะอยู่จนเกษียณ
ครับผมคอมเมนต์เดี๋ยวอ่านครับเห็นครับเห็น
แมงกะบี้มีอะไรเพิ่มเติม
อร่อยครับแถวนี้ผม
ผมแล้วครับ
อันนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จนะคะหลังคา
อ๋อ
หลวงพ่อท่านหาทุนมาให้
อันนี้เป็นอาคารอะไรครับพอ
อาคารหลังนี้
ผมก็ไม่ถนัด
อาคารหลังนี้เป็นอาคารที่เขาไม่ให้ใช้
ที่เขาไม่ให้
มันมีรอยร้าวค่ะ
อ๋อเป็นอาคารที่สร้างมานานแล้ว
สร้างมานานแล้วแล้วก็มันมีรอยร้าวแล้วก็
แล้วเราสามารถซ่อมแซมได้ไหมคิดว่าไม่ได้เหรอ
เขาต้องรื้อถอนพอทำเรื่องรื้อถอนเรียบร้อยแต่ยังเขาเรียกอะไรยังไม่มีความสามารถที่จะรื้อได้ <laughs> มันต้องใช้ทุนค่ะ
โอเคถ้างั้นมันต้องใช้ทุนถูกต้องแล้วก็
ค่ะมันต้องใช้ทุนที่จะรื้อ
ต้องมีทีมงาน
ใช่ค่ะอาคารหลังนี้มันเนื่องมาจาก
อ่ะ
แผ่นดินทรุดตัว
แผ่นดินทรุดตัว
แล้วก็มันมีรอยร้าววิศวกรไม่ให้ใช้ค่ะ
อืม
วิศวกรไม่ให้ใช้
ครับผม
ก็ทาง
ให้ไปก่อนให้ไปก่อนให้ไปก่อน
ให้ไฟให้ไฟให้ไฟ
ให้ไฟก่อนให้ไฟก่อน
ให้ไฟ
นี่ครับผมเจอลูกชายแล้วครับ ลูกชายของผมครับนะ
สุดยอด
ถ่ายไปทั่ว
สุดยอด
ครับผม
อาคารหลังนี้พอทำเรื่องรื้อถอนเรียบร้อย
ตามผม ครับผม
ค่ะเพียงแต่ว่าเรายังไม่มีทุนรื้อ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณครูนะครับ
มีใครอยากจะช่วย
ได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะทุกคนนะครับ <laughs> อ่ะเสี่ยบอยครับอาคารหลังนี้นะครับ ก็ผอ.บอกว่ายังไม่มีงบที่จะรื้อถอน เพราะว่าสร้างมานานแล้ว มันชำรุดครับ แล้วก็ไม่สามารถที่ใช้ต่อได้นะฮะก็คือหลังนี้นะทุกคน คือหลังจากที่ผมได้ถามผู้ใหญ่บ้านแล้วนะเขาบอกว่าโรงเรียนแห่งนี้สร้างมาประมาณ 60 ปีนะครับผมไปอยู่ไว้อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ ประมาณ 60 ปีนะทุกคนนะครับ ดูจากอาคารก็เก่าแล้วแหละ60 ปีเนี่ยบอกเลยครับ รุ่นแม่รุ่นยายเลยนะครับผม ก็เขาไม่อนุญาตให้ใช้ เพราะว่ากลัวอาคารมันจะทรุดลงมานะครับผมอ่ะนี่นะครับก็ผมก็พา FC นะครับมาดูนะครับFC ท่านไหนนะครับที่อยากจะช่วยนะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็ติดต่อมาที่ผอ.นะครับ โรงเรียนบ้านจำปาดงนะครับผมนะฮะในการรื้อถอนนะครับ เพราะว่ามันใช้ทุนเยอะนะครับ ก็คือรื้อถอนออกแล้วก็สร้างใหม่นะครับถ้าเกิดว่าไม่สร้างใหม่ก็จะทำเป็นสถานที่อย่างอื่นไปนะครับอ่ะนะครับนี่ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักของน้องๆเนาะมีปีนต้นไม้นะครับผมนะครับ มีเล่นชิงชงชิงช้ากันนะครับแหมคิดถึงวัยเด็กเหลือเกินนะฮะทุกคน โอ้โอ้โหเอ้นี่นะครับ โอ้โห ชิงช้าทุกคนชิงช้านะฮะชิงช้านะครับ โอ้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับแมงกาบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ